Welcome back to LWC Super Champ, ladies and gentlemen. Our next bout, number 6 here this evening, is for the Lumpini Stadium middleweight 160-pound belt between a fighter from Brazil and Thailand, fought over 5 rounds. So let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is 31 years of age, standing 190 centimeters tall, with a professional fight record of 48 fights, 33 wins, and 1 draw. Please put your hands together for Emerson Bento from Brazil. This is Emerson Bento from Brazil, ladies and gentlemen. และนักชกจากมุมแดงอายุ 26 ปีจากนครราชสีมาประเทศไทย สูง 183 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 77 ไฟต์ชนะ 62 และเสมอ 2 ขอเชิญทุกท่านพบกับเด่นพนม พราน 26 from Thailand. And from the red corner, Denpanom Pran 26 from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณบุญเลิศแก้วพิชา
มาถึงคู่ที่ 6 ในวันนี้นะครับเป็นการชิงเข็มขัด รุ่นมิดเดิลเวทของสนามมวยเวทีลุมพินีครับพิกัด 160 ปอนด์เด่นพนมพราน 26 ครับพบกับเอเมอร์สันเบนโตจากบราซิลครับ
สำหรับเด่นพนมนี่นะครับก็ผ่านการเป็นแชมป์จากสังเวียนของช่อง 8 มาแล้ว แล้วก็เป็นแชมป์มาอีกหลายสนามครับ แล้ววันนี้ครับ จะเป็นการชิงแชมป์ลุมพินีรุ่นมิดเดิลเวท 160 ปอนด์ของเด่นพนมครับ เด่นพนมครับ นักสู้จากโคราชครับ เป็นขุนศึกโคราชนะครับ นี่เป็นนักมวยฝีมือที่ไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้รับราชการทหารอยู่ค่ายพราน 26 ครับ แล้ว 5 ไฟต์ล่าสุดนี้ชนะมารวดนะครับ แล้วก็เป็นการชนะนักมวย ล่าสุดก็คือชนะเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนที่สนามมวย LWC Super Champ แห่งนี้ครับ
ถือว่าผ่านบรรดาตัวตึงมาเพียบเลยนะครับสำหรับเด่นพนมครับ วันนี้ด่านของเด่นพนมครับอีกหนึ่งด่านครับเขาจะได้คาดเข็มขัดแชมป์ครับก็คือคนนี้เลยครับนักมวยจากบราซิลครับเอเมอร์สันเบนโตครับวัย 31 ปีสูง 190 เซนติเมตรอยู่ในทีมงานของ Revolution ภูเก็ตครับ สำหรับสักขีพยานในการชิงแชมป์ลุมพินีในวันนี้นะครับก็คือคุณอมรชัยเพิ่มพูนและก็คุณเชื้อชัยนิลการนะครับ
แหม่บรรยากาศปีกองสดๆครับจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับ สนามมวยแห่งนี้นี่ก็หนึ่งในเมกะแห่งมวยไทยครับ
ก็ถือว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ลุมพินีพระราม 4แล้วนะครับจนตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลุมพินีรามอินทราครับ แฟนมวยก็ยังตามมาชมตามมาเชียร์กันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ
เอาละครับ เวลาแห่งความระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วครับใครจะเป็นแชมป์160 ปอนด์ครับรุ่นมิดเดิลเวทเวทีลุมพินีครับ แหมส่วนสูงนี่ เอเมอร์สันเบนโตสูงกว่าร่วม10 เซนติเมตรนะครับ
แต่ว่าโอ้โหอย่างที่เรียนประวัติไปนะครับเด่นพนมนี่ผ่านบรรดาตัวตึงมาเพียบเลยครับ
ก็ที่ติดตาล่าสุดก็คือการเตะก้านคอโชคดำรงโชติบางแสนนะครับในศึกมวยรอบ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับแล้วก็ชนะเพชรกันทัศน์คว้าแชมป์มวยรอบทางช่อง8ครับ
เอาละครับอีกอึดใจเดียวนะครับเราจะได้เห็นแชมป์ลุมพินีคนใหม่แล้วครับและในอนาคตก็ยังมีการชิงแชมป์เรื่อยๆนะครับ ทั้งมวยหญิงและก็มวยชายครับติดตามกันให้ดีครับทาง LWC Super Champ นี่แหละครับ
คนที่บริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้แก่เด่นพนมก็คือแก้วแฟร์เทคครับ นี่ก็ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังอยู่ที่ญี่ปุ่นครับระดับแชมป์ K1 ครับ ดูว่าคาถาจะขลังหรือเปล่าครับแก้วแฟร์เทค ส่วนเบนโต้นี้ก็ศอกนับศอกน็อกมาหลายรอบแล้วครับล่าสุดก็มาศอก ชนะน็อกนักมวยฝรั่งเศสที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ครับ
ตื่นเต้นจริงๆครับคู่นี้ครับกำหนด5ยกนะครับ เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับ
รูปร่างที่สูงยาวกว่าของเบนโต้นี้จะเป็นอุปสรรคสำหรับเด่นพนมหรือเปล่าครับ ต้องคอยดูครับ
อาจจะต้องคิดเยอะอาจจะต้องละเอียดหน่อยครับทางด้านของเด่นพนมครับ แต่ด้วยความเป็นใจสู้เลยครับใจนักสู้ของเด่นพนมนี่เชื่อว่าวันนี้สนุกแน่ครับ
ทักทายด้วยแข้งยาวๆกันเลยครับเบนโต้ ต้องระวังศอกครับเด่นพนม ศอกเบนโต้นี่ไม่ธรรมดาครับ
ในขณะที่เบนโต้ก็ต้องระวังนะครับลูกเตะก้านคอของเด่นพนมนะครับ โบบาโชเชขึ้นมานี่อันตซินมอบให้เลยนะครับ 10,000 บาทนะครับ ถ้าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไป 30,000 บาท
มวยคู่นี้นี่อาวุธหนักทั้งคู่นะครับใครพลาดก่อนนี่มีโอกาส ลงไปจูบกับพื้นเวทีแน่ครับอุ้ยนี่ครับระวังศอกครับเด่นพนม
แต่เริ่มจะมาแล้วครับศอกของเอเมอร์สันเบนโต้ครับจังหวะเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับ ต้องยกการ์ดให้สูงนะครับเด่นพนม
สำหรับการให้คะแนนที่ลุมพินีนี่ครับให้แบบยกต่อยกนะครับ5ยกก็ยกละ10คะแนนครับ3ยกก็ยกละ10คะแนนครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับมีผู้ชนะครับ
ค่อนข้างระมัดระวังตัวกันทั้งคู่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นไฟต์สำคัญเลยครับ ใครชนะนี่ก็จะได้ถูกจารึกนะครับว่าเป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับในรุ่นมิดเดิลเวทครับ160 ปอนด์
ก็ยกแรกครับยังเกร็งๆอยู่ครับ ดูยังออกอาวุธ ยัง หลุดอยู่นะครับทั้งคู่ครับ
แม่ขยับเตะซ้ายครับเอเมอร์สันเบนโตโอ้โหเขี่ยเข้าไปครับบริเวณพับใน
สวนคืนด้วยแข้งเหมือนกันครับเบนโต้
ต่างคนต่างมานะครับอาวุธของทั้งคู่
แม่พยายามจะสับศอกครับเบนโต้ยังติดท่อนแขนของเด่นพนมครับ
ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับอาวุธของเอเมอร์สันเบนโต โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับ อาศัยรูปร่างที่ใหญ่นี้เริ่มจะเดินเบียดนะครับเอเมอร์สัน
เข่าแหลมจริงครับเบนโต้ แทงได้น่ากลัวครับถึงหน้าอกเด่นพนมเลยครับ
โอ้โหลูกนี้เตะหลุดไปครับเด่นพนมยังเฉยๆครับ แยบซ้ายนำเข้าไป แม่หวดมาแต่ละทีนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับเอเมอร์สันเบนโต้ครับ ช่วงปลายยก เราออกคะแนนกันทุกยกนะครับ ที่นี่ไม่ได้ดูภาพรวมครับ ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับเข้ามาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับวันนี้ขออนุญาตบอกเคล็ดลับครับ ทำไมบรรยายได้อย่างเสียงดีไม่มีตกนะครับก็ได้แรงจากซุปเปอร์กาแฟ3 in 1เลยครับเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังนะครับหอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับ
เอาละครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะเงื้อโอ้ยังติดแขนครับแข้งขวาของเบนโต้ติดแขนเด่นพนมครับ โอ้แต่ลูกนี้เข้าเต็มชายโครงเลยครับ นี่
โอ้โห
สัญญาณเตือนครับ ต้องระวังนะครับเด่นพนมศอกของเบนโต้นี่ไม่ธรรมดาครับ
ขุนศอกจากริโอเดจาเนโรเลยนะครับสำหรับเอเมอร์สันเบนโตครับ ยกที่2ครับ ชิงแชมป์ลุมพินีรุ่นมิดเดิลเวท
กรรมการก็ย้ำครับต้องออกอาวุธครับลุมพินีครับให้คะแนนยกต่อยกครับ เอาละครับเดินแล้วครับเบนโต้ ฟัดไหมครับโอ้อย่าลืมนะครับวงในนี่เข่านี่ของดีของชอบของเด่นพนมอยู่แล้วครับ นี่ครับเสียบเข้าไป
โอ้โหเดินมัดเดินชนเลยนะครับทางด้านของเอเมอร์สันเบนโต้ครับ ถือว่าใหญ่กว่าเลยครับ จะใช้แรงปะทะโอ้โหแต่ว่าแยบซ้ายครับคนละหมัดครับ แม้ว่าจะสั้นกว่าแต่ว่าหมัดแยบนี่แม่นจริงๆนะครับเด่นพนม ว่างัดศอกอีกแล้ว แม่ซ้ายคลำทางนำทางไปก่อนครับ นี่ครับแข้งซ้ายดีดมาครับเด่นพนมเตะได้สูงนะครับ แข้งหน้าของเด่นพนม เตะตัวแล้วครับ มัดใน ชิงตีก่อนเลยครับเด่นพนม
เข่าโคราชกับเข่าบราซิลครับใครจะแหลมกว่ากันครับ โอ้โห หวดนี่ เฉียวปลายจมูกไปเลยครับเบนโต้ขายาวจริงๆครับ
ใส่แยบนำไปก่อนนะครับเอเมอร์สันเบนโต เดินเบียดเข้าไปครับเด่นพนมครับเข้าไป แม่จะชวนเล่นวงในครับ หน้าดันไว้แข้งซ้ายไป ยังไม่เต็มแข้งครับ โอ้โหนี่ครับต้องชิงจังหวะครับจังหวะเอเมอร์สันเบนโตเดินเข้ามา ชิงหัวซ้ายไปก่อนเลยครับ แหมเริ่มจะอึดอัดแล้วยังครับเอเมอร์สันเบนโตครับ โอ้โหแข้งขวายังมี
เด่นพนมก็ยัง แม่จดจดจ้องจ้องอยู่ครับ หวดมาได้หนึ่งแข้งแล้วครับ ต้องเยอะกว่านี้ครับเด่นพนม
ต้องมาเป็นอาหารชุดมาเป็นคอมโบเลยครับ แข้งขวาก็ยังมาเรื่อยๆครับเอเมอร์สัน
โอ้โหเต็ม
โอ้โหเต็มหน้าแข้ง
เสียงดังฟังชัดครับแข้งขวาของเอเมอร์สันเบนโต้ครับ แหมลากมาจากบราซิลเลยครับ เห็นเห็นเลยครับ
วันนี้ตัวเล็กใจใหญ่จริงๆครับเด่นพนม เดินไล่เดินเบียดเอเมอร์สันครับ นี่ครับหมัดแย็บซ้ายเข้าไปอึดอัดนะครับเอเมอร์สันเบนโต้ครับ โอ้ยฟันศอกครับเฉียวไป ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับศอกของเอเมอร์สัน ก็เชื่อว่าวันนี้เด่นพนมน่าจะทำการบ้านมาดีนะครับ ดูจุดอ่อนจุดแข็งของเอเมอร์สันเบนโต้ จิ้มลำตัว
ชักเริ่มมีอาการเหมือนกันครับ เป่าปากเหมือนกันครับเบนโต้
เป่าปากนี่ไม่ได้กินเผ็ดนะครับเจอหมัดของเด่นพนมเข้าไปครับ เห็นแล้วครับโอ้โหต่อยสวนเข้าบริเวณหน้าอกครับ
โอ้ ย แม่หมดยก
หมดยก2ครับ กันต่อนะครับกับ LWC Super Champ ครับและของดีวันนี้ครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ครับต้องนี่เลยครับซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ครับ แหมการันตีโดยคุณเชื้อชัยนิลการนะครับนุ่มชุ่มคอครับ หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับต้องซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1
ครับมาลุยกันต่อครับดูกับภาพช้าครับ ดูจังหวะแข้งซ้ายของเด่นพนมครับ
โอ้โหอัปเปอร์คัตครับโดนเหมือนกันนะครับเด่นพนมแต่ว่าดึงตัวหลบศอกไปได้ครับ
นี่ครับโอ้โหเต็มหน้าอกเลยครับ หมัดขวาสวนแข้งของเด่นพนมครับ เอาละครับ เข้าสู่ยกที่3ครับอาณาเขตของเด่นพนมแล้วครับ ถึงเวลาเร่งเครื่องแล้วครับ
ลุยกันต่อยก3ครับ แต่ปลายยกนี้เอเมอร์สันเบนโตนี่โดนหมัดไปนี่เหมือนจะมีซึมๆนะครับ ชิงเดินก่อนแล้วโอ้โหเข่า
แต่ได้
โอ้โหเบียดแทงก่อนเลยครับเอเมอร์สันเบนโตเด่นพนมว่ายังไง จะบิดไม่ไปครับ
สงครามวงในครับ เสียบแล้วคาครับเด่นพนม เบนโตนี่สูงยาวแล้วยังเข่าดีอีกนะครับแม่
แม่ก็มาตามตำราเปรียบเลยครับดูครับยกเข่า ไล่แขน โอ้โหชิงไหวชิงพริบดูครับชิงหลักเหลี่ยมครับจะเตะตัดขาไม่ล้มครับ จิ้มลำตัว
อ้าวกระแทกแย็บจิ้มลำตัวครับเด่นพนม
เด่นพนมนี่ว่าสูงนะครับ183ครับเจอเอเมอร์สันเบนโต้190นี่โอ้โห เล็กไปเลยครับ
เราจะโค่นต้นตาลจากบราซิลยังไงครับเด่นพนมครับ
เดินเบียดเข้ามาครับเอเมอร์สันเบนโต บิดโอ้ยหักเอาเอเมอร์สันเบนโตล้มลงไป
แม่ โชว์ให้เห็นถึงความแข็งแรงเลยครับเด่นพนมแหมเบนโต้นี่มองที่มุมเลยครับ จิ้มลำตัวครับ
แต่พยายามจะชวนทะเลาะวงในนะครับทางด้านเอเมอร์สันเบนโตแต่ว่าเด่นพนมยังไม่ยอมอยู่วงนอกครับ ลัดในได้ชิงตีก่อน โอ้ดูแล้วก็ยังไม่ได้เปรียบนะครับวงในของนักมวยจากบราซิล แค่สีหน้าแววตาตอนนี้นี่หนักใจเลยครับเอเมอร์สัน นี่ครับโดยเฉพาะหมัดแย็บครับทำลายจังหวะครับมันไม่เจ็บไม่ปวดครับแต่ว่ามันแห่รำคาญครับ
แต่โดนไปเยอะๆนี่ก็แหมสะสมได้อะครับ
แต่ขยับจะออกยังไม่ออกครับเอเมอร์สันครับเด่นพนมชิงเตะก่อนอ้าวมาคืน
เสียบได้ไหม แหมกลายเป็นเบนโต้ครับ
โอ้ย
โอ้ย เต็มเต็มครับหมัดขวาเด่นพนมครับมีอีกไหม จ้องจ้องจ้องครับ
ขออีกครับตอนนี้ครับเริ่มจะคึกแล้วครับเด่นพนมครับ แม่ดูแล้วอยากจะเผด็จศึกแล้วล่ะครับ
โอ้ต้องผวาเข้ากอดไว้ก่อนครับเบนโต้ครับ
แม่เริ่มจะโดนสะสมไปแล้วมีอาการนะครับเอเมอร์สันเบนโต มาแล้วครับแข้งขวาครับได้แล้วก็ออกโอ้บริเวณเบ้าตาซ้ายนี่ก็มีบวมๆนะครับทางด้านของเด่นพนม
ไม่แน่ใจว่าเป็นศอกหรือศีรษะของเบนโต้ครับ มีเลือดด้วยครับ
หลุด เจอเตะพับนอกไปทีนึงโอ้โหบริเวณน่าจะเป็นกลางศีรษะแล้วครับน่าจะโดนศอกแล้วครับแบบนี้ แหมได้เลือดจนได้ครับ
สถานการณ์ชักไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ หมดยกครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว3ยกนะครับนี่ครับของดีครับคอกาแฟต้องชอบครับซุปเปอร์กาแฟ
แม่
3 in 1 หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับคอกาแฟต้องลองต้องชิมกันครับ
ต้องขอบคุณคุณเชื้อชัยนิลการครับผู้บรรยายแล้วก็อาจารย์ธนงพุ่มพาณิชย์ครับประธานผู้ตัดสินของสนามมวยเวทีลุมพินีครับแม่วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วครับดูภาพช้าครับ นี่ครับจิ้มแยบซ้ายของเด่นพนมครับ แล้วแสกช็อตไหนครับ นี่แหละครับโอ้ยของฝากจากบราซิลครับ
โอ้โห
ดูอีกทีครับ โอ้โหเข้าไปเต็มหัวเด่นพนมเลยครับ แหมบริเวณศีรษะครับ เห็นผลเลยครับ
โอ้เลือดไหลออกมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับเด่นพนมครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ตกใจเลยครับ
โอ้โห
ยังสบายๆ
โปะวาสลีนกันหนาเตอะเลยครับทีมงาน
น่าจะครึ่งกระปุกแล้วครับตอนนี้ไปอยู่ที่บนศีรษะของเด่นพนมครับ
แหมเบนโต้นี่หน้าก็ยังนิ่งอยู่เลยนะครับ ดูตั้งใจมากครับ
ไปลุยกันต่อครับยกที่4ครับ สถานการณ์นี่ยังดูค่อนข้างคู่คี่สูสีกันเลยครับ แหมเสียอย่างเดียวครับเด่นพนมไปมีตำหนิเลยครับไปโดนศอกของเอเมอร์สันเบนโต้ครับ
ถ้าเป็นภาษามวยก็ต้องเรียกว่า championship round ครับยกที่4ครับ ต้องดูว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ
โอ้ชิงเดินเข้าหาเลยครับต้นยกครับเอเมอร์สันเบนโต้ครับปั๊มใน แหมน่าจะอาศัยช่วงที่เด่นพนมอาจจะเสียสมาธิเล็กๆเลยครับกับแผลแตก จิ้มลำตัวครับอ้าวตั้งตัวได้เลยครับเด่นพนม
จับแล้วเทโอ้โหไม่ถึงก้านคอครับเด่นพนม
ยังพูดมผูพันกันอยู่ครับวงใน ไปกันไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออกมาก่อน อย่างว่าครับเข็มขัดเส้นนี้มีความหมายครับใครก็อยากได้ครับเพราะฉะนั้นเต็มที่ครับ ทั้งคู่ใส่กันเต็มๆดูครับ ทีมกองเชียร์ของ Revolution ภูเก็ตก็โอ้โหเด้งดีใจเลยครับกองเชียร์อยู่ด้านล่าง แค่จะฟันศอกยังไม่มีจังหวะครับจิ้มลำตัวครับ เด่นพนม
แหมเบนโต้นี่ก็ ยาวจริงๆครับเกะกาไปหมดครับ แต่เด่นพนมก็ยังทำอะไรไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ
หยับซ้ายไปครับ แหมจะปั้มจะฟัดวงในโอ้โหเจอเข่าเด่นพนม
สวยครับแหมเบนโต้ก็พยายามจะเสียบยัดไส้เหมือนกันครับ จิ้มลำตัวครับเด่นพนม เบนโต้เสียบคืน แหมโอ้โหกระแทกซ้ายสวยครับสองหมัด
แหมแต่เมียเตะยังไม่เตะครับ เข้ามาครับจิ้มหมัดขวา โอ้โหเริ่มโดนเยอะๆเริ่มจะมีลังเลมีหันขวางแล้วครับหมัดยับครับ
แม่ อ่ะโดนสวนเหมือนกันครับ
โอ้โหโดนไปแล้วตัวแข็งหรือเปล่าครับเอเมอร์สันเบนโต
อ่ะมีอาการแล้วครับเอ้าศอกสวนครับเบนโต้ แม่ ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับเด่นพนม
โอ้อย่าลืมนะครับเอเมอร์สันเบนโตนี่ยังมีอาวุธลับก็คือศอกนะครับ
ก็เรียกเลือดเด่นพนมไปแล้วครับ
ดูเหมือนคิดเยอะไปหน่อยครับยกนี้ครับเอเมอร์สันเบนโต กลับกลายเป็นเด่นพนมครับค่อนข้างจะไหลลื่นเลยทีเดียวครับยกนี้ครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วอ้าวโดนขวาคืน แต่ดูครับแกแฟร์เทคที่ลุ้นนี่หน้าตาเครียดไปหมดเลยครับ
แต่จิ้มลำตัวแล้วมีอาการครับเบนโต้สะดุ้งทุกหมัดครับ
ดึงหลบไปได้ครับเดินเบียดเข้าไป
หลุด
แข้งขวาครับ ปลายยกสี่ ขยับเข้าไปครับแข้งขวา
ยกนี้ดูดีขึ้นครับเด่นพนมครับ เบนโต้แหมมองนาฬิกาครับ
แม่ก็ดูเหมือนมั่นใจขึ้นเลยครับการออกอาวุธของเด่นพนมครับอาจเจอแข้งขวาของเอเมอร์สัน เตะหลุดหมดยกที่4ครับ เหลืออีก3นาทีสุดท้ายครับเราจะได้ทราบแล้วครับว่าใครจะเป็นเจ้าของแชมป์ครับเข็มขัดลุมพินีรุ่นมิดเดิลเวทครับส่วนนี้ครับแม่นายแบบไม่ใช่ใครครับนายแบบของกาแฟ 3 in 1 ครับคุณเชื้อชัยนิลการนั่นเองของกาแฟต้องหามาชิมครับกาแฟ 3 in 1 หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใคร แต่ก็ต้องมีกระตุ้นตัวเองบ้างนะครับเอเมอร์สันเบนโต้ครับไปดูภาพช้าเลยครับยกที่แล้ว
โอ้โหเสียบถึงหน้าอกเลยครับเบนโต้ แหม่เด่นพนมก็เสียบคืนได้ครับ
นี่ครับหมัดแย็บซ้ายครับโอ้โหทำลายจังหวะ
นี่ครับ นี่ครับจิ้มลำตัวครับมีอาการครับเบนโต้ตัวแข็งเลยครับ แหม่ถือว่าใกล้เคียงจริงๆครับต้องเดาใจกรรมการแล้วครับว่าจะออกหน้าไหนครับ ยกสุดท้ายครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีเราออกคะแนนกันทุกยกนะครับ ไม่มีการดูแบบ ผลรวม แบบบทสรุปนะครับดูจากคะแนนที่ออกทุกยกครับ ยกสุดท้ายครับยกที่5ครับ แหมใบสั่งมาจากทีม Revolution ภูเก็ตครับต้องเดินบี้เลยครับ
โอ้โหแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยครับยกสุดท้ายแล้วเด่นพนมเหวี่ยงเบนโต้กระเด็นไปเลยครับ เอาละครับ ยกที่5นี่ที่นี่ไม่มีเต้นนะครับ
โอ้โหหลุดทั้งคู่ แหมกลับกลายมาเป็นระมัดระวังตัวกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ไม่อยากจะพลาดแล้วครับ ใครได้ไปนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลแก่ค่ายนะครับ เข็มขัดแชมป์ของเวทีมวยมาตรฐานของประเทศไทยครับสนามมวยเวทีลุมพินี
เด่นพนมก็ยังอาศัยหมัดแย็บกระแทกครับสายกระแทกนี่เห็นผลนะครับ เข้าหน้าเบนโต้ตลอดครับ
มีแย็บคืนบ้างครับเอเมอร์สันโอ้โห
นี่ครับโอ้ย1-2 ท้าทายครับ แหมไม่เท่าไหร่ครับโอ้แหมเด่น
ต้องขออีกสักนิดครับขออีกสักนิดครับแกป่าแป้งโชว์เลยครับ
แหม
บอกว่าขออีกครับ นี่ครับแหม่บาดแย็บซ้ายแม่นจริงๆครับ
แหมแล้วก็
ต่อยลำตัว
เบนโต้เดินเข้าไปก็จริงนะครับแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ แหมเก็บอาวุธแล้วครับเด่นพนม
ผ่านไปแล้วครึ่งยกครับ เข้ามาครับตีแข้งซ้ายโอ้โหดูครับจังหวะนี้มันขาดมันเกินไปหมดครับเอเมอร์สันเบนโต้ พอได้เสร็จแล้วก็รวบติดทันทีครับ ขยับเข้ามาโอ้โหเข่าซ้ายยังมีพิษสงครับเอเมอร์สัน ต้องยกกันแล้วครับ เด่นพนม มองไปที่มุมเลยครับเอเมอร์สัน
ยังไงครับ จะออกหน้าไหนครับโอเคมันใกล้เคียงครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆนี่เลยครับลูกทีเด็ดของเด่นพนมเลยครับ
แม่พอจังหวะกาซ้ายตกนี่เด่นพนมแกจิ้มเลยนะครับ เบนโต้มั่นใจเกินไปหรือเปล่าครับ
อย่าเพิ่งให้คำตอบตัวเองนะครับเอเมอร์สันเบนโต เวลายังพอมีครับ30 วินาที อะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โห
โอ้ ย บาทาลูกพักจากโคราชครับ เตะขวาก็หลุดอีกครับเบนโต้ จิ้มซ้ายกระแทกแม่เข้าทุกหมัดนะครับของเด่นพนม
เอาละครับอีกไม่ถึง10 วินาทีครับ คู่นี้ใครจะเป็นแชมเปี้ยนเข้ามาโอ้แวงวางแข้งขวาสวย ยังเป็นไปปลายเท้าครับ
แม่เตะแล้วเสียหลักเองครับเบนโต้
โอ้ยฟันศอกครับไม่โดนครับหมดยกสุดท้าย
ไม่ โอ้โหต้องไปเดาใจกรรมการแล้วครับว่าจะชอบแบบไหนครับโคราชหรือว่าบราซิลครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ
มั่นใจครับ แหมดูครับจับไปที่ขอบเอวเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ จิ้มขวาครับโอ้โหลูกนี้ครับลอดกาดทะลุกาดไปครับ โอ้โห
นี่
เข่าซ้ายเข้าบริเวณทรวงอกครับเต็มๆนี่ครับเจอหมัดนี้นี่ถึงกับสตันไปเลยนะครับ เอเมอร์สันเบนโตแล้วก็ถีบหน้าครับ
และนี่ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอผล การให้คะแนนครับ ใครจะเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้ครับนี่ครับแก้วแฟร์เท็กซ์ขึ้นมารับเด่นพนมแล้วครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ มาเรียเกโก้กับลูกน้ำกอกลมเกลียว แต่ว่าเดี๋ยวรอการรวมคะแนนสักครู่หนึ่งครับ ต้องมีการรวมคะแนนแล้วก็มีการเซ็นรับรองโดยสักขีพยานนะครับก็คือคุณอมรชัยเพิ่มพูนและคุณเชื้อชายนิลการครับ เพราะว่านี่เป็นการชิงแชมป์ครับจะต้องมีสักขีพยานด้วย ก็อย่าลืมนะครับละครสนุกๆครับ มวยสลิงหมัดซิ่งสายฟ้าครับทางช่อง8กดเลข27ครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีครับ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ ดาราเพียบครับไม่ว่าจะเป็น คุณตะวันนวินวิทย์คุณธัญญาอาสยาม คุณปออันนบหรือว่าคุณตังเมเมทาวีครับและนอกจากนี้ก็ยังมีพี่มาสามารถเทียกอรุณนะครับพีระเขาทรายกาแล็กซี่ไปพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
Ladies and gentlemen, bout number 6 here has ended. We go to the judges' scorecards to find out who the new Lumpini Stadium 160-pound champion will be. กรรมการท่านแรก ครับให้คะแนน กรรมการอนุกูลตามศรีรามครับให้คะแนน 50-46 ครับ กรรมการท่านที่ 2 ครับ กรรมการพงพันธ์รัตนสุนทรให้คะแนน 49-47 และกรรมการสุภาพบุญรอดให้คะแนน 49-46 ทั้งหมดให้ผู้ชนะและแชมป์ลุมพินี 160 ปอนด์คนใหม่ได้แก่นักชกมุมแดง ยินดีด้วยนะครับผม เด่นพนมพราน 26 The new Lumpini Stadium champion at 160 pounds และสำหรับการคาดเข็มขัดให้กับแชมป์ใหม่ของเรา เด่นพนมครับ ขอเชิญคุณดารุณีรัตนธรรมครับ จากบริษัทเมตาพักจำกัดครับ และพลตรีสัจจาสุขสุเมธครับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนากีฬา กองทัพบกมวยไทยลุมพินีนะครับผม เชิญคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนของเรานะครับ ต้องบอกว่าชกกันครบ 5 ยกนะฮะ สนุกเลยทีเดียวครับ ผลัดกันลุกผลัดกันรับนะฮะ มุมแดงแตกนิดหน่อยฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการชกที่ครบเครื่องนะฮะ และชนะคะแนนไปครับ ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึงครับ ให้กับเด่นพนมพราน 26 ครับ The new Lumpini Stadium 160 pound champion with a fantastic performance here.